เธอเธอเรามีอะไรให้ดู ดูตรงด้านนั้นดิ อะไรหรอ นั่นไง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox และในวันนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนเนี่ยไปดู map map หนึ่งค่ะ นั่นก็คือ Trevor ที่มันแปลกประหลาดที่สุดในโลก ดูมีตัวใหม่อัปเดตด้วย มีใครเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม เห็นอะไรหรอ ฉันไม่เห็นอะไรเลย ฉันเห็นแต่ผู้ชายล้าล่ะหล่อจะตาแตกเลยเนี่ย
นี่มันไม่ใช่เวลามามองผู้ชายนะ มองบนฟ้านู่น
ตายแล้วนั่นมันตัวอะไรนะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลยมันเข้ามาสิแม่มันมีคนที่ขาด้วยก็เลย
ทำยังไงดีฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ ฉันกลัวจังเลยไม่ต้องมาสิ ว่าให้เราวิ่งหนี
ไม่ต้องกลัวนะนักเรียนครูมาช่วยแล้ว
อ้าวเพื่อนหายไปไหนกันหมดละเนี่ย
ใช่ค่ะทุกคนนั่นคือ Garry's Mod แต่ในเกม Roblox ตัวละครจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปดูพร้อมกันเลย warp เข้าไปเลยอู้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 ทุกคนนั่นไงพี่เห็นมาแล้วค่ะโอ้โห ดูดิมันมีขาที่เหมือนเป็นหนามแหลมๆทุกคน พี่ว่าเราเดินเข้าไปใกล้ๆกันหน่อยดีกว่าไหม จะดีเหรอครับพี่ดีดิเข้าไปดูใกล้ๆเลยขอซูมดูใกล้ๆหน่อยมาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็วเดินเข้าไปให้ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้ เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคนมันเป็นแค่เพียงตัวแรกเท่านั้น
ยังมีอีกเหรอครับพี่
ใช่แล้วล่ะมันมีอีกตัวหนึ่งแต่เดี๋ยวเราไปดูใน Garry's Mod กันก่อนนะว่ามันคือตัวอะไร
ตัวเองเขาไม่อยากมายืนกลางสี่แยกนี้เลยอ่ะเขากลัว
ตัวเองกลัวอะไรอ่ะ
เขากลัวโควิดนะทำไมตัวเองไม่ใส่หน้ากากอนามัยอ่ะ
ตัวเอง ข้างหลังน่ากลัวกว่าอีกนะ
อะไรเหรอ
นั่นไง
แต่เขาว่าข้างหลังน่ากลัวกว่านะตัวเอง
อะไรเหรอ
นั่นไง
โอเคทุกคนเราให้ Costume Man เข้าไปดูดีกว่านะคะว่าใน map ของ Roblox นั้นมันจะมีตัวละครที่หน้าตาเป็นอย่างไรไหน Costume Man เข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิ
อ่าอ่าฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกนะมันไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
ขอเข้าไปดูใกล้ๆกว่านี้อีกนิดนึงโอ้โหมันกระทืบอะไรอยู่อะทุกคนอยากรู้จังว่าใต้ฝ่าเท้าของมันมีอะไร
พี่ครับอย่าเข้าไปเลยเชื่อผม
ขอดูหน่อยดิ มันกินพี่เข้าไปแล้วอะไรเนี่ยมันขย้ำเรา
โอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะพี่แต่เอ๊ะรู้สึกว่าการอัปเดตครั้งนี้มีหิมะตกด้วย
โอ้ยหนาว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 
พี่คะมีซานต้าด้วยไอ้ผมไม่ใช่ซานต้านะครับที่นี่มีการอัปเดตดูตัวละครเหล่านี้สิ
ถามฉันสักคำไหมเนี่ย
แต่ละตัวมีธีมคริสต์มาสจัดเต็มเลยฮะดูดิอู้กล่องของขวัญก็มา เฮ้ยมนุษย์เข้ามาได้ยังไงจัดการกินมัน ยังไงผมภาวนาให้พี่โชคดีนะฮะ
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
พี่ว่ามันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่าดูตัวละครแต่ละตัวแล้วนะคะมันก็มีรูปร่างที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมมากๆเลยค่ะจริงๆแล้วนะคะในแมปนี้เนี่ยเขามีตัวละครค่อนข้างครบเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Trevor Henderson นะคะทุกคนที่นี่เนี่ยมีตัวละครเกือบครบอะเออพี่คิดว่ามันแบบอัปเดตได้แบบดีงามมากๆเลยนะคะแม้กระทั่งตัวละครใหม่ล่าสุด Day สิบแปดก็มาแต่เดี๋ยวก่อนนี่ตัวอะไรอะทุกคน โอ้ยดูดิ ตัวมันใหญ่บึ้มมากเลยนะคะใน Garry's Mod มันเป็นยังไงไอ้เจ้าตัวเนี้ย ที่รักคะวันนี้คุณพาฉันมาทำอะไรที่กลางทะเลคะเนี่ย
แหมคุณมาซักผ้ามั้งผมก็มาหาปลาดินั่นไงปลามาแล้ว
ป่าบ้าอะไรคะที่รักโอ้ยดูหน้ามันสิคะมันมีหนวดด้วยหรือว่าจะเป็นกุ้ง
เฮ้ยดูสิมันมันว่ายทวนน้ำไปแล้ว
ช่วยค่อยดิ ช่วยค่อยดิ
โอเคทุกคนตัวละครใน Roblox จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย
วาร์ปเข้าไปอู้
ดูมันมีหนวดเหมือนกันทุกคนเจ้าตัวนี้ <laughs> มันดู
มันดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่เลยนะคะทุกคนโอเคเราจะข้ามรั้วไปนะคะแล้วเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆมันพร้อมหรือยัง เออพี่คุยกับใครครับ
คุยกับเรานั่นแหละพร้อมหรือยัง
เออให้ผมเดินเข้าไปเหรอพี่
ใช่พี่จะให้เราเดินเข้าไปเดินเข้าไป
ใกล้ๆเลยเชื่อพี่ ไอ้พี่พูดไปเรื่อยนะเนี่ย
พี่ไม่ได้พูดไปเรื่อยพี่พูดจริงจังนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่นะจะถ่ายทำจากตรงนี้นะคะแล้วเราจะให้น้องแฟนคลับของเรานะคะ
เดินเข้าไปมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะกินเราหรือเปล่าโอเค
เดี๋ยวพี่จะหลบอยู่ใต้สะพานนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยนะโอเคปะ ทำไมผมต้องเดินไปตามที่พี่บอกด้วยล่ะครับ
เอานี่กำลังถ่ายทำอยู่เลยนะเนี่ยเร็ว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 เดินเข้าไปเลย
เออผมขอคิดแป๊บหนึ่งได้ไหมครับพี่
ไม่ต้องคิดแล้ว
เจ้าตัวนี้มันไม่น่ากลัวหรอกมันก็แค่ตัวสูงใหญ่เท่านั้นเองดูดิ น่ารักออก อ่ะน่ารักตรงไหนครับพี่ จะเดินเข้าไปไหมเออเดินก็ได้ครับ เฮ้ยไม่เต็มใจเลยนี่ฉันต้องมาตายที่นี่แล้วเนี่ย ใจเย็นก่อนพี่ล้อเล่นเดี๋ยวพี่จะเดินเข้าไปด้วยโอเคทุกคนเราเดินเข้าไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะมาดูกันว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรมันจะกินเราไหมเฮ้ยแต่มันยืนนิ่งมากเลยนะทุกคน มันดูน่ารักตะมุตะมิจุง ดูดิ ไหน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 โอ้โหพอเทียบกับตัวเพื่อนเราแล้วนะคะเฮ้ย เพื่อนเราหายไปเฉย ทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ หายไปไหนอะ ไม่รู้ เจ้านั้นก็เข้าไปดิ เหมียว อืมเธอเข้าไปก่อนได้ไหมอะ บ้าไปแล้วเจ้านั้นนั่นแหละเดินเข้าไปโอเคทุกคนเราจะลองเดินเข้าไปนะคะมาดูกันอ้าว พี่ครับเป็นอะไรหรือเปล่า พี่คะไหวไหมคะ เฮ้ยน่ากลัวชะมัดน่ากลัวตรงไหนมองไม่เห็นอะไรเลยโอเคทุกคนเหลืออีกอันหนึ่งนะคะที่เรายังไม่ได้เข้าไปดูค่ะอะไรเหรอคะพี่ Day สิบแปดไง ทุกคนจำได้ไหมคะว่า Day สิบแปดเนี่ยมันคืออะไร อ่ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับหนอนสะพานยังไงทุกคนจำได้ไหมคะ เขาว่ากันว่าเจ้า Day สิบแปดเนี่ยมันเป็นเครือญาติกับหนอนสะพานค่ะทุกคน น่าจะเป็นพ่อหรือเป็นแม่เนาะโอ้ไม่แน่ใจแล้ว แต่ดูดิ <laughs> Day สิบแปดอะไรเนี่ยโอ้โห ขี้ก้างมาก โอเคทุกคนเราเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่านะคะหุยเพื่อนหายทุกคนอย่าบอกนะถ้าเราวาร์ปเข้าไปแล้วมันจะกินเราแล้วแบบเราจะแบบสลายหายต่อยนะคะมาเลยค่ะพี่อู้ หายพี่คนนึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าตามเพื่อนไปดีกว่านะคะทุกคนมาดูกันว่าพี่จะไปไหนอู้ มันพาเรานะคะวาร์ปมาข้างบนค่ะอะไรเนี่ย มันคือตัวของเจ้า Day สิบแปดนะคะทุกคนโอ้โห พาข้ามมาข้างบนเฉยเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่กินเรานะทุกคนปกติมันต้องใช้หนวดแยงๆเราไม่ใช่เหรอ เฮ้ยพี่คะหนูทนดูไม่ได้แล้วอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยทำไมกระโดดลงไปกันหมดนะรอพี่ก่อนดิ ถ้าใครชื่นชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเข้าใจหรือเปล่า เอากระโดดโอ้โห อ้าวเฮ้ยไม่ reset อะไรเนี่ยช่วยพี่ด้วยพี่ติดอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของแบบนี้นั่นเองค่ะอ้าวแล้วอะไรเนี่ย <laughs> มาทำอะไรตรงนี้เอาไว้ขวางทางเดินชะมัดยากเลย ดูทุกคนนี่นะใครอยากเล่นนะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะพี่ซีเอาลิงก์ map นะคะใส่เอาไว้ให้แล้วนะคะหรือจะพิมพ์ชื่อ map นะคะแล้วก็ค้นหาก็ได้ค่ะทุกคนอนาคตอะมันยังไม่หยุดอัปเดตนะทุกคนเขาจะมีการอัปเดตอีกเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าเขาจะอัปเดตเป็นตัวอะไรนะคะแต่พี่ชอบนะธีมคริสต์มาสแบบนี้นะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันจะไม่ค่อยโอเคใช่ปะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วนะคะเราก็ต้องระมัดระวังตัวเรานะคะให้ปลอดภัยหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆและที่สำคัญเลยนะคะอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยนะคะทุกคนเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะทุกคนและก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะทุกคนดูนี่เลยสำหรับ map ที่ยังไม่อัปเดตอนาคตมีการอัปเดตแน่ๆนี่เลยค่ะทุกคนนี่ coming soon ทุกคนตัวนี้เลยดูหน้าที่ยังหลอนอยากเล่นแล้วตื่นเต้นจุงถ้าเกิด map นี้อัปเดตเมื่อไหร่อย่าลืมมาเม้นบอกพี่ที่ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย